สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่คือผลของลูกเห็บตกนะคะ ขอร้องไห้แป๊บหนึ่งค่ะดูสวนผักนะคะ เรียบเป็นหน้ากองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มะเขือทงมะเขือเทศไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่แล้วค่ะ เสียดายบักพริก นี่นะคะกำลังงามงามดูสิคะลูกเห็บตกนะคะ ตกเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมเก็บกันค่ะนี่ ไม่เหลือเลยบักพริกชั้นนะคะ กำลังงามๆอยู่แท้ๆอดเลย น่าเสียใจมากค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะนี่แหละค่ะฝนตกลูกเห็บลงนะคะ มะเขือเทศมันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ อืม แบบว่ามีเยอะมาก เดี๋ยวจะเริ่มเก็บมะเขือเทศที่มันสุกรวมถึงพริกนะคะที่มันหักนะคะนี่แหละค่ะฝนตกเมื่อคืนนะคะตกอย่างหนักนะคะ ลูกเห็บลงด้วยค่ะ พลีชีพผักกันเลยทีเดียวค่ะ ดูนะคะลูกเห็บมัน ตกนะคะดู ทำให้พืชผักพังเป็นไปหย่อมๆเลยค่ะ เป็นตาอย่างไฮไลท์ค่ะเสียใจขนาดได้นี่นี่ ผักกำลังงามไหม เบิ่งนี่ย่างเก็บหน่อยบอกพริกได้แค่นี้ค่ะ ดูนะคะ มันล้มระเนระนาดนะคะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งหน่วยบอกบวบ ถูกลูกเห็บเห็นบ่คะ ช้ำมัดนะคะ บ่เหลือซากเลยจ้ะ ทีนี้ฝนตกนะคะ ลูกเห็บก็ลง เม็ดไง เห็นบอมันถึงแบบว่า เห็ด แบบว่าทำลายข้าวของได้เยอะขนาดนี้นะคะมันทำเป็นกิ่งหักเห็ดใบร่วงหมดค่ะหน่วยนะคะถ้าหน่วยโดนกับบุ๊บบุ๊บสิละทำให้ผล ร่วงหล่นเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้ก็กำลังเดินเก็บผลผลิตอยู่จ้ะ สำหรับต้นหอมก็มันก็ถือแต่ใบแม่นบ่ละ ต้นหอมมันว่าเป็นหยังมันกินหัวมันหรอแต่ว่าแต่ถ้าพืชที่กินใบนะคะ สูญเสียนะคะพังหมดนะคะรวมถึงที่มีผลแล้วนะคะเหี่ยหมดนี่ กำลังสิเริ่มเก็บ ดีนะมือนั่นเก็บไปหลายแล้วนะคะ บ่สั่นสิให้คักกว่าเก่าอีกค่ะ เบิ่งนะคะ ลูกเห็บมันเห็ด เห็นบ่ บักเขือเทศใบมันหลายใบมันซอย นะคะ มองได้ที่ใบมันเหลือหน่อยคือแถวๆนี้นี่ มันบ่รอด บ่ฮู้ว่าคืนนี้มันสิตกอีกหรือเปล่านะคะ เห็นบ่นี่มันถือ ลูกเห็บนะคะมันเป็นแข็งขนาดเด้อตกแบบสิ นอนรับสำบายนะคะเมื่อวานค่ะตื่นเช้ามา ช็อกเลยนะคะนี่ อันใดที่มันสุกแล้วมันแตกก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์โลด เบิ่งกำลังตะงาม นี่บ่เสียดายหยังดอกเด้อนี่เสียดายบักพริกนะคะ แนมไกลๆจังซี่คือมันสิงามอยู่นะคะเบิ่งติล่ะ ใบขนงขนายักนะคะไปหมดนะคะลูกเห็บมัน เฮ็ดใส่ ยังไข่ที่ว่าได้เก็บไปหลายรอบแล้ว กว่าสิปลูกได้ กว่าสิใหญ่ปานนี้ อากาศร้อนก็ร้อนหลาย มาฝนตกมา มาเป็นแบบสี่กระเทินอย่าตกค่ะ <laughs> จมให้ฝ่าอากาศได้บัดนี้นะคะ เบิ่งเบิ่งเป็นตาซูนขนาดได้นี่ ดูนะคะ มันก็ยังบ่ทันร่วงออกจากต้นเบิ่งนะคะ มันถูกลูกเห็บทำร้ายเบิ่งติล่ะ อืม ผักจะว่างๆนะว่างๆตอนกลางเว้นว่าสิเก็บแล้วบักเชอรี่นะคะ กะว่ามาเก็บมือนี้ เพราะว่ามันตกย่ำออกแบบว่าตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งค่ะ ถ้าเฮาเก็บตอนกลางวันคือเฮาคิดไว้นะคะ มันก็บ่เป็นหยัง ดีที่ใบมันเยอะนะคะถ้าใบมันมีน้อยเซ็ตค่ะ ผลบ่ต้องกินหรอกค่ะ เห็นบ่นี่ มันโดนนี่ เดี๋ยวสิย่างเก็บไปเรื่อยๆก่อนค่ะเบี้ยร้ายขนาดค่ะมื้อนี้นะคะพืชผักเสียหายเยอะค่ะ อากาศหนาวมันยังพอทนนะคะแต่ว่าถ้าลูกเห็บนะคะมันทนไม่ได้นะคะเพราะว่า ลูกมันหล่นลงมานะคะมันก็เหมือนลูกน้ำแข็งอะค่ะ นี่ก็ต้องเก็บออกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมันตกมาอีก ตะไคร่ยังโอเคค่ะตะไคร่ยังเป็นหยัง นี่เก็บได้คุหนึ่งนะคะ อันนี้บะเขือเทศพันธุ์มันออกแบบสีชมพูชมพูนะคะจริงๆแล้วหน่วยมันก็สีใหญ่ประมาณนี้คือกันค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ลูกของไตมันสุกก่อนนะคะ ก็เลยหน่วยหน่อยอันเนี้ยจะหวาน ต้นมันอยู่มังหันสองต้นค่ะมันถูกทำร้ายนะคะเบิ่งติละ ปุ้ยก็ มันหน่วยใหญ่อยู่นะคะมันถูกทำร้ายก็บ่เก็บออกหรอก ถ้าให้มันสุกเอาพันธุ์ไปโหลดค่ะ เดี๋ยวสิมาเก็บบักเชอรี่เธอหลังอีกนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะมันเต็มคุแล้วจะเอาเมื่อบานก่อนค่ะ เบี้ยเยอะเลยนะคะมื้อนี้นะคะ เบิ่งติละต้นตอนนั้นมันกำลังงามงาม ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝนมันตกแล้วน้ำมันก็เยอะนะคะ มันอุ่มอยู่ในนี่ละ บักทั่ว ก็มีหน่วยอยู่เด้อล่ะนี่ พ่อได้เก็บอยู่แหละ ได้ตำหลายรอบอยู่เด้อนี่ ขนาดว่าต้นมันหมดสภาพแล้วนะคะ ลูกเห็บก็ยังมาทำให้มันหมดสภาพยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะ <laughs> โอ้ยเสียดายเด้ เบิ่ง อืมซุ่มต้นหอม กระเทียมหอม อันนี้มันบ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวใบมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้นะคะ เบิ่งผักสลัดบางหันก็งามงาม เบิ่งติล่ะ พัง พูดได้คำเดียวคือพังนะคะ เบิ่งบักพริกติล่ะ ดูสภาพนะคะ ที่มันร่วงเนี่ยค่ะ จบกันค่ะ เสียใจร้ายได้นี่ มามาอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวปุ้ยสิเอาผลิต <laughs> ผลิตผลที่ปุ้ยเก็บนะคะ เอาเมื่อบ้านก่อนค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยเด้อจ้ะ เบิ่งพืชผักนะคะ ถูกลูกหิมะ เฮ้ ลูกเห็บ ลูกเห็บบ่แม่นหิมะ